สบายดีพี่น้อง หมดทุกผู้ทุกคนนะ วันนี้มาพ้อกันคือเก่า ธรรมศาสตร์คือเก่านี่ล่ะตื่นเช้ามา กาเกียมออก ไปเวียกไปงานเนาะ พ้อกันคือเก่า อยู่บ่อนเก่าทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเฮานี่ อยู่กับธรรมศาสตร์เนาะ มันเป็นจักซี่แหละ นี่ก็กาเกียม ออกไปเวียก กำลัง กำลังแล้วเวียกเนาะ อัปเดตสถานการณ์นี่น้ำลงได้เติบ ฝน ฝนเช้าเนี่ยแหละก็ มันก็ห่วยลงเลยดอกน้ำเพราะว่ามันจะ น้ำล้นห้องนะเนาะมันบ่แม่นว่า มันบ่แม่นว่าน้ำท่วมตายโต มันดเพียงแต่ล้นห้องขึ้นมาคันว่า ฝนดินเลยมันจะท่วมคันว่าฝนมันห่วยลง ส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็โบกลงเรื่อย นี่สิให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เบื้องหลัง นี่เนาะ ปกตินี่มันจะท่วมหลายบ่อน ท่วมจนบ่เห็นใบข้าวพุ่นน่ะแถวนี้ แต่ว่าฝนเช้าตกเนาะ มันก็จะลง คืน เพราะว่า น้ำมันล้นขึ้นมา ปกติแล้วมันจะขาวเบิดได้สายนี่เนาะ นี่เนาะเอามาเบิ่ง ห้องนี่มันคราวเดียวมันจะ บ่ได้ น้ำมันบ่ค้างหลายปานใดดอกคันว่าฝนมันเซา นี่เนาะ ลงได้เด้เด้ ลงแห้งเลย คันมาอีกจักสองเทื่อนี่ก็ กลับสภาพโลดเด้นี่ ขาวคือเก่า บางเดี๋ยวมันขึ้นพุ่นเด้ ขึ้นสูงเติบเนาะ เห็นบ่ไม้สาม ไม้สามอันที่ว่ามันค้ำกันแม่น พอดีฮอดคอมันพุ่นได้นะ พอดีจำพุ่นได้นะสูงความมันสูงมันพอดีฮอด ระดับของไม้พุ่นได้ ตอนมันขึ้นแห้งๆ นี่เนาะ ถือว่ามันก็ลงได้แล้ว นี่ ซ้ายเบื้องนั้นคือกัน น้ำท่วม ดิบปลายเขาเขาเบิด ทุ่งนาเบื้องนั้น แต่หลังจากมันหยุดมันก็ บกลงได้แต่เพราะว่า ก็มันสิล้นแห้งนั่นนะ อยู่เบื้องลุ่มนะเขาตันห้อง เขาบ่ยอมเปิดให้ ห้องมันก็ อยากล้นๆขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งนะดินมันโยดลงไปใส่แล้ว วันนี้เขายังไปตันเนี่ยอีกอยู่เขาเฮ็ด หาปูหาปลาเขา มันก็ได้เฮ็ดให้น้ำมันไหลบ่ทัน เขาบ่เปิด ว่าบ่อนหากินหาอยากเขาเขาก็เลยบ่เปิดให้ จังว่า มันก็ได้ ได้ล้นขึ้นมาคันว่าเขาเปิดปกติแท้ๆนะมันก็บ่ขึ้นมาดอกมัน มันก็ไหลไวอยู่นะ แต่ว่ามันค่า แต่ว่ามันก็ล้นท่วมบ่ล้นดอกคันว่าน้ำคันว่าฝนบ่ตกเนาะ คันฝนตกเด้อนะมัน มันจะเยื่อเด้อ นี่ช่วงนี้น้ำน้ำคลองน้ำเซกำลังขึ้นเนาะ เพราะว่าตามสังเกตเบิ่งเราเข้าไปในเมืองเราเห็นน้ำเซขึ้นสูง คันน้ำเซขึ้นสูงแล้วจนในน้ำห้องนี่ไหลไปฮอด ห้องระบายน้ำอยู่ ปากซอนมันไหลออกบ่ทันมันก็สิได้อยู่โตแล้วมันนี่ จังซี่แหละเนาะ วิธี เริ่มต้นก็ทุกข์แน่ลำบากแน่ก็อดก็อย่างมันอดเอา อดเอาไปนำ มัน จักมื้อเราก็สิผ่านมันไป ค่อยๆเฮ็ดค่อยสร้างไปแต่ละเล็กแต่ละน้อยคือเรือนชานเราคือกัน นี่แหละ บัดตกแดงนี่สิหาเงินมา เฮ็ดกันเจือนนี่อยู่วางเพราะว่าดินโยดลงได้ สิหาวิธีแก้ไขมันเพื่อบ่ให้ดินเรามันโยดอีกต่อไปเนาะ แต่ว่ากำลัง คุ้มหาอยู่ บืนเป็นบืนอยู่ช่วงนี้ เอาบัดนี้สิกะเกียมออกเปียกเลยเนาะสิออกไปเฮ็ดเปียกแล้ว ได้ขอขอบใจเด้อเนาะ พี่น้องหมู่คู่ที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อทั้ง เพจ Facebook และก็ YouTube เนาะ ก็ขอบใจนำพี่น้องเฮาเนาะ